ลืมอัดตอนแรกไว้ คือเพื่อนมันชวนไปบ้าน เออแค่นี้แหละ เพื่อนชวนไปบ้านไปดู อี พี อันนั้นด้วย อี พี เก่าๆ โอ้ย มึงรีบนอนดิ เชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ยเชี่ย
นิ่งไว้
เชี่ยเชี่ยเชี่ย ก็ห้องมันโคตรดังเลยวะเหี้ยห้องโคตรดังเลย
นอนอยู่วะใคร
กูไม่มีเตียง
โอ้เตียงอยู่บ้านกูลืมไป
มึงก็มึงขโมยเตียงกูจำไม่ได้เหรอ เชื่อเนี่ย ไอ้สัส
ไอ้ป้อนน้ำมึงแตกไหมเพื่อน
กูไม่แตกแต่กูตาย มึงฆ่ากูเพราะมึงนอนทำให้กูตาย
นิ่งไว้
แม่งจากตอนนี้ซอมบี้มันตีแล้วรถเขี่ยสองหัวใจที่มันมันตีกูทีเดียวแม่งกูตายเลย
หมดยากสิพูด
ก็มันไอ้นั่นแม่งขโมยเตียงกู
มึงก็กลับมาหากู
ไม่กลับเดี๋ยวมึงก็ฆ่า
วายลบสี่สี่สี่
เดี๋ยวมึงก็ฆ่ากูอีก
กูไม่ตีแล้วสัญญาเพราะดาบดาบไอ้นั่นมันบอกจะอัปเดตเกมใหม่ให้กูเจอ
เกมอะไรครับพี่
เพื่อนระบบมึงใหญ่เฉพาะครั้งนี้เนี่ย
ว้าไปเลยเอาคำสั่งเลย เร็วๆสิวะ
อูอีอีอาร์อูอี
เร็วๆ
อูอีอีอาร์อูอี
นิ่งไว้ไม่ได้แล้ว
ทุกคนให้ดูดีนะ ตอนนี้มีเหล็กอยู่ประมาณเท่าไหร่และขุดเพิ่มเท่าไหร่ ตอนตายดูนะว่าเหล็กจะหายอูอีอีอาร์อีอีอาร์อา
ใครไม่ขยับ
ห้องโคตรดังเลย
เอ้า ขาเอ้ย
ไม่แปลก
ทำตัวเปล่าเดี๋ยวกูไปหาไอ้ป้อน
ไม่บ้านกูไม่มีทาน มึงไม่ต้องมาเดี๋ยวมึงก็ฆ่ากูอีก มึงไม่ต้องมา
กูไปกูก็ทิ้งบ้านตัวเองไว้นี่
ไม่ไม่ไม่มึงไม่ต้องมานะ มึงไม่ต้องมา
น่าเกิด
มึงอ่ะ
ถ้ามันตายก็
ไม่เอามา
จุดพิกัดให้กูไหวไหม
ห้องแม่งโคตรดังเลย อู้ อีอาร์อีอาร์อุ้ย
พอแค่นี้
อา อุ้ย
แค่นี้ใช่ไหม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นไอ้นั่นมันอยู่ไหน
คิดอาคำสั่งนิ่งไว้ใส่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้บูมไม่มันชอบอะไรให้ไอ้นั้นมันตายมันชอบให้อะไรมันโกงจัง เหี้ย creeper
นิ่งไว้
เลือดกู เน็ตกา
สับ
ถึงมา
ถุงอะไรนะ
เปิดฮีโร่ ตาย
ไอ้นัทพนมาบ้าเขาเหรอ
เอาอะไร
ใช่ผมโอเค เป็นไรตายอ่ะ
เป็นไรนะเป็นไรจะตายเหรอ
อ๋อจมน้ำ
จบเงียบทำ
เดี๋ยวก็หาใหม่
รอด้วย
ทำนี่
โอ้อีอีอาอูอา
ตรงตรงนี้มันมีจุดก่อสร้าง
ดีดีเดิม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 
โอ้
เนี่ย
เออเออเออ
เหี้ยไอ้นั่นแหละ ไอ้ปอนสกินไม่โหลด
<laughs>
ไอ้
หนีดิเฮีย
อย่า อย่าให้กูกลับไปที่จุดเกิดมาว่า
แกะ เอ้ยเชี่ยแกะกู แกะกู
แม่งมันโง่จังวะมึงไม่ปลูกต้นไม้วะไอ้เหี้ยโง่ควาย สวยรถ
พี่เต่าอีกเยอะเลยนะไปดูดิเขาเต่าอีกเยอะเลย
ไอ้ได้ไอ้ป้อนตามกูมา
ทำไม
กูจะพาไปกลับบ้านกู
แต่มึงจะฆ่ากู
สาบานสีนิ้วของกูไม่มีเหี้ยอะไรใครจะไปฆ่ามึงได้
เดี๋ยวกูขอคราฟชุดเกราะก่อน
เอ้ยเดี๋ยวทางกลับบ้านกูอยู่ตรงไหน โอ้
โอเคงั้นกูไม่ไปแล้ว
เข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้ว ตรงนู้นใช่ไหม
กูขอคราฟชุดเกราะก่อนของกูเยอะ
ตรงเยอะไอ้
เพราะอะไรน้ำเหรอ
กูจะโดี
เคยไปบอกอะนะ
โอเคเขาเสร็จแล้ว
พวกพวกมึงอย่าเขา
เออเข้าใจแล้วปุ๊บ
อยู่ไหนวะบ้านกูตัง
อันนี้
ไอ้ควาย
ยังนั่นเองบ้านมึงเออบ้านกู
ไม่กูไม่ไปบ้านโง่โง่
โอเคครบ
กูจะกลับบ้านตัวเอง โอ้โหพิกัดจะจำ
แตกสองเลย
ตายเหรอ
กูอยู่นู่นแล้ว
เอ้าอะไรอ่ะ ไอ้ปุ้งมาทำอะไรลงไป
ไอ้ปอน มันฆ่าเช่นยอพวกเรา
ตีมันกับคืนนี้
แค้นมาเลยแค้นเลย
แค้นจัดเลยกู
แค้นเลยอ่ะ
ไอ้นายมันขโมยของกู มันชอบสร้างศัตรูและมันก็สร้างไปแล้วด้วย
พูดมากอืมต่อยแม่
เดินสองเลยอ่ะ
ไอ้นัทเอาเหล็กกูคืนมา ไอ้นัทเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นัทของกู มึงขโมยของกูอีกแล้ว
กูอยู่สูงกว่า <laughs> ไอ้ตีอ่ะ โอ้โห ดีม
มึงตาย
ดีมช่วยกูด้วยเดี๋ยว
ไอ้ปูมึงเลิกใช้ดิ
อยู่นิ่งๆดิไอ้ควาย
ของใหม่มึงขโมยของกูไป
<laughs>
มึงนะมึงไอ้ปูมึงเลิกกดตาวิ่งดิ
งงงงง อ๋ออ๋ออ๋อ
ของกูของกูของกู
อ่ะไอ้บูมไอ้บูมดีมากเอาอีกรอบ
ยายบูม
เมื่อเมื่อเมื่อกี้ไอ้นั่นจะได้ว่าจะไม่แต่ไอ้พวกไม่ตีมันอะ
บ๊ายบายนะว่า
งั้นกูไม่ไปกับมึงแล้วกูอยู่ที่เดิม
ภาพแรกเรียนไทย
ก็มึงกวนกูก่อน
ใช่ ตบเก่งยังวะ
ไปหาญี่ปุ่น เดี๋ยวกลับบ้านกูอยู่ไหน เอามา
เออสมน่ะ
เอออกออก
ไหนวะ
ไอสัตว์นั้นแม่งเอาเหล็กกูไปแล้วแม่งเหล็กกูไม่ต้องเยอะ
ก้า ก้าภาษาไทยอยู่กับตัวเดียว
ว่าแม่งเอ้ย เป็นไรอ่ะ
มึงตาย
ไม่
มึงอะตาย
ในตัวอันนั้นไม่มีหาอะไรเลย ทั้งก็ให้มันก็ได้
ทำเป็นแต่งนะไอ้เหี้ยตอนกูไม่มีของรังแก ตอนมึงมีของตีกูเอาตีกูเอาได้ไอ้เหี้ยได้ ซอมบี้แก้แค้นนี่กูซะ
เกซอมบี้
ไม่แก้แค้น
กูแหละซอมบี้เฮียเอาแล้วมากป่ะ
เฮ้ย
เขาต้องการเหล็กอะไม่มีเหล็กไอ้ไอ้นั้นไม่ขโมยเหล็กกูไปว่าต้องการเหล็กสิบก้อน
ไหว ไหวไหว โอเคกูรู้ทางกลับบ้านตัวเอง
ใช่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  เฮ้ยแอดพอ
โหที่อะไร มันกลัวบ้านไหน
อ้าว
กู
เนี่ย
หลุดเซิร์ฟ
จะไม่ไปไหนกับมึงอยู่ต่อไปนะ
กูหลุดเซิร์ฟเออ หลุดไงวะ
อึ
เฮ้ย
เชี่ยเชี่ยเชี่ยไอ้นัทไอ้เชี่ยมันเกลียดมึง
เลือดเหลือเท่าไหร่หรอ
สมหน้าเอ้ย แล้วมึงไปไหน
ซอมบี้มึงโง่จังอยู่นี่เนี่ย เออ
ผิดเปล่าวะน่าจะผิดแหละมั้ง เหล็กมันคืออะไรวะ
อยากสู้เหรออยากสู้เหรอ
เอ้ย
อยากสู้เหรอ
เอ้ย
จังวะโง่กับกูอีกไอ้เนี่ย อืมโง่โง่จังเฮ้ยซอมบี้มึงโง่โง่กูตีแม่ง
โอเค
ตายตายกูตายแล้วกูตายแล้ว
ได้ละ
ปรับเช้าหน่อยบูม
นอนจบ
กูไม่มีเตียง
ช่างแม่ง
เชี่ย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 
มันให้
มีเหี้ยอะไรในตัว
โอ๊ย
กูไม่รู้ว่าเหล็กเช็ค
ไอ้นะเพราะมึงคนเดียว
กูไม่รู้ว่าเหล็กเขียวไง
โอ้มึงยังเล่นเฉย ติดเกมอ่ะ
ชิวๆ สเกตันสเกตันสเกตัน แต่กิ้วอะไร มาน้อย
ไม่มีของอะไรเลย
ไม่น่าลูกเลย ไม่นะหมาน้อยอย่าฆ่ากูแค่สองตัว
ตายมึงอ่ะโง่โง่โง่ หมาน้อยเขาไม่รักมึงเพราะมึง เพราะมึงมันเออมันไม่หล่อไม่สวยหมาน้อยเขาไม่รักมึงเพราะมึง เพราะมึงมันเออมันไม่หล่อไม่สวย
ไอ้แข็งเกย์
เฮ้ยทำไมมึงขุดเร็วจังวะ
ก็อันนี้เป็นบล็อกขุดเร็ว
เฮ้ยแล้วมึงจะขุดทำไม
อันนี้บล็อกแมกมาถ้าเหยียบแล้วมันเจ็บ
มึงจะขุดทำไมให้มันเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติกับผี แม่งที่อื่นแม่งโคตรธรรมชาติตรงนี้แม่งมีนรกเกิด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบล็อกแม่งมาข้างนะเรามีใครเอาไฟแช็กมาไหมเนี่ยบักคิว
ถามบูมดิไอ้บูมรู้
คิวมึงเอาไฟแช็กมาเหรอ
โหแม่ง
ไอ้แข็งมันเคยเล่นไมน์คราฟเปล่าวะ
แข็งไว้เนี่ยกูถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
เร็ว โดนตกนะ เร็วดีมึงก็สร้างมันดี
โอ้
สุ่มอะไร
ไม่วิ่งเร็วนะไม่เอาวิ่งเร็วนะ
เออกูวิ่งโคตรเยอะอะ
ถ้าวิ่งเร็วลมตอก
น่ะเลือดมึงเพิ่มอ่ะ กินข้าวก่อนเลือดจะได้เพิ่ม
โอเค
เหมือนกูมีอาหารมั้ง กูไม่ใช่เนื้อซอมบี้กินไปแม่งก็หิวกว่าเดิม
โคตรดีกูก็ได้ลงถ้ำ
แม่งน้ำลายเต็มหัวกูเลย
กูจะ
ตาย
ทีพูด
ไอ้ก้อน
หืม
อะไร
ไอ้ก้อนก้อนก้อน
อุ้ยนิ่งเชี่ย มันมันมันนี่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 ทำทำอ่ะมึงเอายูทูบเหรอ
เฮียเฮีย
ตายตายตาย
เฮียตัเฮียตั
และมีคนคลิปและมึงคนทำคลิปไหม
แม่ง
และมึงคนเออดูคลิปมึงไหม
อ้า เออเขีย
ไม่แล้วมึงจะมันได้ตังค์ไหม
เฉียเฉียตายตายตาย
ฮะ
โอ้สามร้อยอ่ะ
คลิปละสามร้อย
ฮะ
คลิปละสามร้อยเหรอ
ไม่ไม่
ไม่ไม่
หาขึ้นให้ดีมีขึ้นมึงไม่ขึ้น
ต่อชั่วโมง
ชั่วโมงละสาม
ไอ้นัทไอ้นัทเนี่ยเนี่ย
ยังไม่เคย
ยอดวิวหรือเปล่ามันต้องเป็นยอดวิวหรือเปล่า
เออยอดวิว
ไอ้นัทนัทนัทเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยทางดีมีขึ้นมึงไม่ขึ้นมึงไปขุดร่องหาพ่อคุณเหรอ
มันจะเล่าสะพาน
ทางดีมีขึ้นมึงไม่ขึ้น
เฮ้ยทำไมวิ่งเร็วจังวะ
โอ๊ย
มันแค่ไหน
โอ้ยมันปัญญาอ่อน
ฆ่าแกะฆ่าแกะเฮ้ยมึงจะฆ่ามันทำไม
กูไม่ฆ่าแล้วกูจะเหี้ยอะไรโดนเหรอไอ้สัส
ไอ้นัททางขึ้นมีขึ้นมึงไม่ขึ้น
ไม่ไม่มึงเอาไอ้นั่นให้มันดีกว่า
กูเตรียมกดเลย
นิ่งไว้
มึงเอาไอ้นั่นให้มันดีกว่า
กูเตรียมกดเลยอะ
หยุดนะ
อย่าอย่า
กูว่ามึงควรเปลี่ยนดาบแล้วก็ที่ขุดได้แล้วแหละ แต่มึงหาเหล็กก่อน
ตอนนี้เหล็กเขามีอยู่
แล้วมึงจะให้กูไปหาที่ไหน กูอยู่กลางทะเล มึงจะให้กูไปหาที่ไหน เหล็กแม่งไอ้เชี่ยนั่นแม่งก็ขโมยกูไปแล้วมันก็ทำหาย มึงต้องการอะไรจากกู
มองปิ๊ดนิ้วทางพี่มองปิ๊ด
ไม่ได้เห็นนะ ไม่จะเห็น
กูว่าแล้วต้องปิดโทรศัพท์เครื่องกู ห้องนี้เป็นอะไร
<laughs> โอเค
หลับเซติ
ไอ้ตาโต๊ะคาบกู
ประตูนะ
เอาโต๊ะคาบกูคืนมา แม่งขุดโต๊ะคาบกู
เป็นดอกเก่งอยู่มั้ง
แม่งไอ้เหี้ยดักแม่งกูดิ
แม่ขยายสร้างศัตรูเกิน
เข้าไป นิ่งไว้ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ ให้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 รางวัลเขาแม่งหน่อยนิ่งไว้เก่งใช่ไหม
อ้าวถ้ามึงพิมพ์นิ่งไว้แล้วไอ้ปอนขยับก็คือ
มึงเลิกตีกูดิ
ได้
ไอ้กูได้อะไรวะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่ง
รำคาญ
เฮ้ยนับได้ ไม่ไม่มีสุ่มเอฟเฟกต์ได้พอดีเลยนับจะตาย
เข้าใจไหมเขาว่ารำคาญ เขาเชื่อว่าจะมาตีกู
ไอ้ควายกูอยู่นิ่งๆแล้วกูอยู่นิ่งๆแล้วกูอยู่นิ่งๆแล้ว
ปากกู
ทุกคนได้ยินเสียงแปะแปะไหมเออนั่นแหละ ไอ้นัทที่เล่นด้วยอ่ะมันโกรธที่ฆ่ามันตอนมันได้ของดีแล้วมันก็เดินมาตบ หลายรอบด้วย แล้วไม่ใช่ครั้งแรกนะนี่ที่เล่นไหมครับแล้วมันเดินมาตบครั้งที่สองอ่ะนี่ แล้วมันก็บอกว่า ตอนนั้นตบมันแล้วมันก็บอกว่าเอ้ยจะโกรธทำไมมันแค่เกมนี่อะไร เนี่ยเป็นแค่เกมแล้วอยู่ดีก็เดินมาตบกูมึงต้องการอะไรก่อน หืมไอ้คนนึงมันก็พูดจังวะ